สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่รีวิวหนังสือน่าอ่านด้วยเสียงกับผมแอดมิน Oxygen Yoyo อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังสือน่าอ่านเรื่องนิทานอีสัตว์กันครับ ทุกวันนี้ด้วยโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้เราทุกคนสามารถเป็นคนกระจายข่าวได้อย่างง่ายดาย เรามีเครื่องมือที่สามารถบอกคนรอบตัวเราให้รับรู้ถึงข่าวสารในไม่กี่อึดใจ แต่เราทุกคนคงลืมไปว่าข่าวสารข้อมูลที่ตัวเองได้รับมานั้น บางครั้งกลับทำร้ายคนที่เรารัก หรือคนที่เราเป็นห่วงครับ เพราะอะไร เพราะว่าข้อมูลที่ไม่มีการกรองหรือค้นหาความจริง ข้อมูลที่เขาเล่าว่า ข้อมูลที่เราเลือกที่จะเชื่อไปกับมัน หรือแม้แต่ข้อมูลที่สื่อต่างๆบ้านเรานั้นเอามานำเสนอ ให้คนเข้าใจผิดพลาดกันไปใหญ่ โดยบางครั้งการนำเสนอข้อมูลผิดๆเหล่านี้นะครับ เพียงเพราะเขาต้องการรายได้หรือผลประโยชน์บางอย่าง อย่างไม่ลืมหูลืมตา ทำให้คนรับสารนั้นเอาข้อมูลที่ผิดๆไปบอกต่อๆกันอีก ความเสียหายนี้อาจทำให้ถึงชีวิตได้เลย เพียงเพราะความหวังดีจากเราแต่การกระทำนั้นกลับสวนทาง ถึงเวลาแล้วครับ ที่เรามีหนังสือต่อต้านความเชื่อที่ผิดๆ หนังสือที่มีมุกตลก และเอาเรื่องมาเล่าได้อย่างสนุกไม่เบื่อเลย โดยเป็นการผสมผสานเรื่องราวที่เราเรียนรู้จากนิทานอีสป บวกด้วยความเข้าใจผิดของคนส่วนใหญ่ ออกมากับการอธิบายทางการแพทย์ จึงได้เรื่องราวของนิทานอีสัต รีวิวครั้งนี้จะมาเล่าว่าทำไมนิทานอีสัตคุณถึงต้องซื้อเก็บไว้ครับ นิทานอีสัตเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเอานิทานอีสปที่เราเรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ เอามาแต่งต่อครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนต้น โดยการแต่งนั้นก็จะไม่หลุดจากฟีลเดิม เช่นเรื่องกระต่ายกับเต่าอย่างเงี้ยครับ ก็ยังเป็นการวิ่งแข่งกัน แต่ว่าจะเป็นการนำเสนอด้วยภาพการ์ตูน แล้วก็มีคำแบบแซวตลอดเวลา อะไรทำนองนี้ ซึ่งเนื้อเรื่องก็ยังเป็นการการที่กระต่ายหลุดไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เต่าชนะ แต่ว่าในในนิทานเนี่ยยังกล่าวถึงเกี่ยวกับว่าการชะงักของกระกระต่ายเนี่ยมันมันอาจจะแบบเป็นโรคบางอย่างที่ทำให้เราเอ่อที่ทำให้มันแพ้ครับ และทำให้เต่าชนะ แต่ว่าเรื่องไปโฟกัสกันว่า กระต่ายเป็นอะไร แล้วทำไมเต่าถึงไม่ช่วยอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งเป็นภาพที่แบบออกมาทำได้ออกมาได้น่ารักดีครับ แล้วก็อ่านสนุกอ่านเพลิน อ่านในรถไฟฟ้านี่แป๊บๆก็อาจจะหมดเล่มเลย ผมว่านะ สนุกดี ผมว่าข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นโซเชียลบ่อยๆนะครับ หรือติดตามแฟนเพจ ดังๆ พวก พวกเพจดังๆใน Facebook เช่น จ่าเจี๊ยบ หรือแรป jaytherabbit พวกนี้ครับ ก็จะได้เห็นพวกเขาใน ในหนังสือตลอดเวลา แบบออกมาแซว ออกมาอธิบายการแพทย์ต่างๆ เออ แบบยิ่งถ้าคุณเป็นคนอ่านการ์ตูนด้วยครับ ผมยิ่งแนะนำเลยให้คุณซื้อเก็บไว้เลย มันแซวการ์ตูนดังๆเยอะมาก ขนาด คือผมไม่ค่อยอ่านการ์ตูนแบบ แบบทุกๆสายนะ อ่านแค่แบบการ์ตูนดังๆ อย่าง อย่าง One Piece หรือบากิอะไรพวกเนี้ย มันก็ยังมีโผล่มาครับ แล้วแบบแซวได้ฮาจริง อืม ถ้าคุณเป็นคนอ่านการ์ตูนนะ ผมแนะนำว่าคุณควรจะซื้อครับ เจ๋งมาก อีกเรื่องครับ การ การอธิบายทางการแพทย์ค่อนข้างเข้าใจง่ายครับ บวกกับภาพที่เขาวาดประกอบแล้วเนี่ย ดูปุ๊บก็พอ พอรู้เลยว่าทำไม แล้วก็มีเรื่องการ การเข้าใจผิดของคนนะครับ ส่วนใหญ่เยอะมาก เยอะจริงๆ หลายๆอย่างผมก็เข้าใจผิดเหมือนกัน อืม ผมว่าก็ดีนะ มีการ์ตูนแบบมาเล่าเรื่องนี้ทำให้เราแบบจำง่ายครับ นอกจากนี้นะครับ เนื้อเรื่องที่สนุกๆแล้วเนี่ยที่ผมเล่าเล่าไปเนี่ย ยังมีเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ที่เราเข้าใจผิดกันเยอะๆที่ผมบอกไปอีก เช่น อย่างในละครไทยบ้านเราอะครับ มักจะหาข้อมูลไม่ดีครับ และการออกการแสดงออกมาทำให้แบบคนดูเนี่ยเสพข้อมูลที่ผิดๆเข้าไปครับ เช่น เวลาเรา เราถูกงูกัดอย่างเงี้ยครับ ถ้าคุณผู้ฟังเนี่ยยังคิดถึงเรื่องการขันชะน็อกเนี่ย คือมันไม่มีแล้วนะครับ ในการแพทย์เนี่ยเขาไม่ให้ขันชะน็อกแล้ว ถ้าใครไม่รู้จักการขันชะน็อกก็ดีเลย ก็ไม่ต้องรู้ เรื่องการดูดพิษเนี่ยครับ เขาห้ามดูดพิษนะครับ พิษงูนี่มัน มันปากเราเนี่ย ปากคนเนี่ยมันสกปรกมากเงี้ย เออ มันจะมีขั้นตอนในการรักษาครับ เวลาถูกงูกัด หรือแม้แต่ข่าวดังๆที่ฝรั่งที่เพิ่งเสียชีวิตไปเพราะแมงกะพรุนกล่องเงี้ย ว่าไอ้พวกราดน้ำส้มสายชูเนี่ยต้องทำยังไง แมงกะพรุนกล่องเป็นแบบไหน ภาพพวกนี้ครับ มันมี มันมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็มีการอธิบายที่ดีในการ์ตูน ผม ผมคิดว่ามัน มันค่อนข้างดีเลยนะ อืม อย่างน้อยก็ทำให้เราเตรียมของเตรียมอะไรเวลาเราไปเดินที่ไหนเงี้ย เราก็ควรจะเตรียมของเตรียมอะไรที่ป้องกันสิ่งเหล่านั้นได้อะไรเงี้ย ในขั้นต้น ว่ากันถึงข้อเสียบ้างดีกว่า พูดแต่ข้อดีเยอะแหละ ก็ข้อเสียก็อาจจะเป็นเรื่องการใช้คำพูดนะครับ ก็อาจจะแบบนะ คำพูดอาจจะหยาบๆนิดนึงอะไรเงี้ย ก็ถ้าเป็นผู้ปกครองซื้อให้เด็กก็อาจจะต้องมองนิดนึงครับว่าซื้อให้ระดับ ผมคิดว่าน่าจะมอต้นน่าจะอ่านได้นะ คำมันก็ไม่ได้รุนแรงมากขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีความเข้าใจแบบแอบ แอบใช้คำเลี่ยงให้ ให้ดูแบบจากคำหยาบให้ดูแบบซอฟต์ลงอะไรเงี้ย อืม ก็ ก็อาจจะต้องดูนิดนึงว่าถ้าคนซื้ออายุประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ อืม แต่ว่าถ้า ถ้าพูดถึงข้อดีทั้งหมดก็อาจจะลืมๆข้อเสียไปได้ครับ ก็อย่าคิดมากเลย ก่อนจะจากกันไปกับการรีวิวด้วยเสียงของเว็บ Read-Rai-De in Thai นะครับ ถ้าหากคุณผู้ฟังชอบการรีวิวแบบนี้ อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนหรือกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อครั้งหน้าจะได้รับฟังรีวิวใหม่ๆอย่างนี้ได้อีก และอย่าลืมติดตามข่าวสารต่างๆ กับกิจกรรมดีๆ มีการแจกหนังสือเรื่อยๆนะครับ ของเพจ Read-Rai-De ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ